สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ FC น้องหมวยด้วยกันละกันนะคะ ก็มื้อนี้ค่ะ มีพัสดุมาส่งให้น้องหมวยอยู่ที่โดมนะคะ แล้วก็มื้อนี้น้องหมวยมีงานค่ะ มีงานขึ้นบ้านใหม่พี่ต้นกมลชัยด้วยนะคะ วันนี้งานเริ่มเที่ยงที่โคราชนะคะมื้อนี้หมวยก็สิไปเอาพัสดุค่ะ มาเบิ่งว่าที่พัสดุที่แม่กระแตส่งมานะคะ จะเป็นอะไรนะคะ ต้องขอบคุณแม่กระแตหลายๆเด้อที่เอ็นดูน้องหมวยมาตลอดนะคะส่งสุดส่งหยังให้หมวยตลอดนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เดี๋ยวเราไปที่โดมกันเลยนะคะ ทุกคน วันนี้เราต้องออกเดินทางไปที่โคราชไม่เกิน8 โมงนะคะ ไปเลย นี่ค่ะพี่น้องเราก็ถึงโดมแล้วเป็นที่เรียบร้อย รถแห่ยังไม่ได้ออกค่ะวันนี้ รถแห่หน่วยหนึ่งยังไม่ทันได้ออกนะคะ แต่เขาสิออกไปก่อนเนาะค่ะเนาะรถแห่น่าสิออกนั่นล่ะ8 โมงคิดว่า แม่วันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้เป็นรถแห่หมดเลย
แม่น
ตึงเด้
ตึงค่ะยังมา
เป็นจังได๋ล่ะหมวย
อ้วนมาเบิ่งนะครับพัสดุของหมวยนะฮะ คือมี
หาเบิ่งเบิ่งแม่ว่าปรากฏว่าเห็นอยู่
แต่ที่จริง
นั่นล่ะปรากฏเห็นอยู่สุดน่ะเห็นบ่
บ่แน่ใจว่าเป็นอีหยังน่าจะสุดหรือเปล่า
บ่ได้พาจะมาเอาเป็นบ่
บ่ทันได้มาเอาอยู่แม่
นั่นล่ะหาเบิ่งเห็นอยู่
อันนี้ก็ของน้องหมวยพิมพ์ชนกค่ะ
มันสิเป็นแพรคือกันกับโต๊ะสิเป็นถุงคือกันกับโต๊ะรับคือกันมาหมวย
เป็นถุงเนาะ
ถุงคือกันกับโต๊ะรับประจำ
โอเค นี่ค่ะมาเบิ่งว่าเป็นข้างในเป็นอีหยังนะคะ
ไม่รู้แล้วมันสิเป็นสูตรเป็น
แกะเลย
แกะเลยจ้ะ
ได้ยังกินข้าวยาย
อันนั้นแหละอุ่นขนมเส้นก็มัน
ว้าว
ขนมเส้นก็แกงจืดแล้ว
อุ้ยสุสีทอง
คือหยังหนังงามบ่
โอ้ยขอบคุณแม่กระแตด้วยนะคะ
โอ้ยงามปานหยังเห็นบ่
น่ารักจังเลย
กระโปรงงามปานหยัง
คือมีแต่กระโปรงวะ คือมีแต่กระโปรง วะคือเสื้อนะ
เสื้อบ่ เสื้อชุดนี้เป็นชุดงานเหมือนกัน ไม่ได้เลยมองประเทศ
เสื้อคือน่ารักแท้ ให้หมวยจอยก่อนเด้อค่ะหมวยจะสิใส่ชุดนี้ <laughs> เดี๋ยวหมวยลดหุ่นใส่ให้นะคะ อันนี้พูดจริงๆ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ นี่ล่ะค่ะหมวยก็มาแบบบ่มีชุดบ่มีหยังแม่เพิ่นก็เอ็นดู ก็ส่งชุดมาให้ ส่งทุกอย่างมาให้เลยเพื่อให้หมวยเฮ็ดงานได้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากนะคะแม่กระแต สร้อย เดี๋ยววันนี้เราจะไปโคราช ไปงานโคราช
ไอ้โคราช
แม่น ขอบคุณค่ะ มาค่ะพี่น้องสิพามาเบิ่ง โดมอีกเทื่อหนึ่งนะคะหลังจากที่ เราติดภารกิจหลายมื้อนะคะ ติดภารกิจหลายวันจากการดูแลน้องลานะคะที่เขา ในระหว่างที่เขาอยู่ที่นี่นะคะก็นี่ค่ะ ห้องซ้อมสวัสดีพี่แป๊ว
เอาเขาขึ้นไปแล้ว รถแห่เขาขึ้นไปแล้ว
เพิ่นไปว่าหันนี่บ่
เออ หาไปนี่
บ่หนูมาเอาของ
โอ้
แล้วรถแห่ก็เพิ่งออกพอดีก็พอดีล่ะไปพ้อกัน นะฮะ พุ่นค่ะพี่น้องน้องวาสนายังอยู่อยู่ โอเค เฮาสิเตรียมตัวไปแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นเป็นเฮ็ดเป็นห้องซ้อมห้องหยังนะคะก็ เสร็จจากนี้เพิ่นน่าสิสานต่อนะคะนี่ ยายวัน
ยังไง
เฮ็ดหยังกินมื้อเช้ายามเช้า
ยังบ่ทันได้เฮ็ดเลย
บ่
เออ
มีเมนูบ่ในหัว
ฮะ
มีเมนูบ่
มีแต่ขนมเส้นตัวนั้นติ
<laughs> กิน บ้านนี้มีแต่ขนมเส้นกับอันเอ้าพี่น้องลืม
กินที่ละ
ของลืมของลืมของ เออเกิดมันลืมของ หน้าห้องน้ำพี่น้อง นะคะพี่น้อง เราจะไปโคราชนะคะ ฮะ
กินกับมัน ข้าวนึ่งสุกแล้วกินติล่ะ
บ่เป็นหยังฝากไปโคราชยายไปก่อน ไปก่อนไปก่อน บ่มีอีกบ่วะ บ่น่ามีแล้วนะพี่น้อง
สมัครงานนี่มาหมวย
อืม
สมัครแดนเซอร์บ่ว่า บ่สมัครเป็นแดนเซอร์เป็นแดนหยังก่อนบ่
บ่บ่บ่ บ่มีอีกแล้วพี่น้องบ่แล้วไปกันนะยาย ดมตอน8 โมงฮะ หุ่นใดก็มื้อนี้หุ่นใดน่าสิเป็นของทีมงานรถแห่ เอ้ยบ่แม่น ทีมงานมินิเพิ่นสิไปกันนะคะมื้อนี้ มื้อนี้มีงานมินิหมวยบ่ได้ไปงานมินิเด้อพี่น้องหมวยก็จะค่อย ไปงานหน่วยนะคะไปกับรถแห่สิพี่น้อง ปาดหนาเยอะค่ะ ว่าค่ะพี่น้องเฮาสิขับรถไปนำแล้วก็แต่งหน้าไปนำนะคะเนาะ นี่แหละคือวิถีชีวิตการเป็น นักร้องนะคะกะ ไปค่ะพี่น้อง เดินทาง3 ชั่วโมงครึ่งวันนี้ วันนี้ไปผู้เดียวเด้อค่ะเนาะพี่น้อง กะเพราะว่าให้น้องหลานอน ไปคนเดียว ก็ น้องหลายังสิอยู่เล่นอยู่2-3มื้อละค่ะขึ้นมา ก็ให้เวลาเพิ่นคิดก่อนอันนี้ แกอย่าเพิ่งถามว่าเพิ่นสิไปไสมาไสคือหมวยก็บ่รู้เพราะว่าหมวยตัด เคารพในการตัดสินใจของน้องเพราะว่าหมวยก็มีหน้าที่แค่ support ที่พักอาศัยหรือว่า คอยดูแลเรื่องเดินทาง ส่ำนั้นค่ะก็ ถึงเวลาก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อถึงเวลาของมันก็มันก็นั่นแหละค่ะ เนาะพี่น้องก็ประมาณนี้ แต่สำหรับคลิปนี้ค่ะ ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นผลงานให้หมวยในเด้อค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะ